สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดหนองปรงค่ะ อำเภอเมือง กำแพงเพชรค่ะ เมื่อกี้เราเข้าโบสถ์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะให้ดูรอบๆนะคะ รอบๆ เป็นศิลาแลงทั้งหลังเลยค่ะ โบสถ์หลังนี้ แล้วก็ด้านในเนี่ยประดับด้วยเงินนะคะ แล้วก็เป็นไม้นี่ค่ะ อันนี้ต้นแบบเอามาจากวัดช้างรอบนะคะ ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนี่เอง งดงามมากค่ะ ศิลาแลงก็เอามาจากกำแพงเพชรเหมือนกันนะคะ ไม้อะไรนะคะพี่
ไม้ตะเคียนทอง
บ้านในด้านในจะเป็นไม้ตะเคียนทองนะคะ ทั้งหลังเลย มีโอกาสได้เข้าชมอะค่ะ ถือว่าเป็นบุญมากๆเลยค่ะ เพราะปกติเขาจะไม่ได้เปิดนะคะ แต่ว่าเจอกับคุณพี่ที่เขาดำเนินการเรื่องนี้อยู่อะค่ะ พอดีเขาใจดีเปิดให้ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ ถ้ามีโอกาสแวะมานะคะ ถ้าจะดูด้านในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ทำไว้ให้ดูแล้วอีกคลิปหนึ่ง นี่ด้านหลังก็สวย มาชมค่ะมาชม พอดีเดินช้านะคะ ภาพมันจะเป็น slow slow นิดนึง นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ งามไหมคะ งามที่สุด <laughs> เป็นคนสายตาเอียงด้วย มันจะเอียงๆนิดนึง นี่ค่ะ งามมาก อันนี้พี่เขาบอกว่ายังสร้างไม่เสร็จนะ อีกประมาณ 2-3 ปีค่ะ มาชมความอลังการได้นะคะ อีก 2-3 ปีเนี่ยจะอลังการกว่านี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนกำแพงนะคะ เป็นปริศนาธรรม เป็นปริศนาธรรมรอบกำแพงเลยค่ะ รอบรั้วตัวโบสถ์เลยค่ะ มีเยอะมากค่ะ อยากทราบข้อมูลมาอ่านเอานะคะ ปริศนาธรรมว่าอะไรนะคะ นี่ค่ะ งามมากค่ะ วัดไทยเราสวยๆเยอะมากนะคะ ไม่ต้องไปถึงต่างประเทศค่ะ แค่ไทยเราก็สวย เที่ยวให้ครบก่อน นี่ค่ะ ยาวไปเลยค่ะ กลับมาที่โบสถ์ต่อค่ะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ เป็นวันพระด้วย ตกๆหยุดๆค่ะ เปียกค่ะ เริ่มเปียกหนักขึ้นแล้วค่ะวนกลับมาแล้วค่ะ วนกลับมาด้านหน้าแล้วค่ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ